สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม กัน ยูโรนะครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้ราคานั้นเริ่มต้นกลาง Balance Area นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเทรดยากประมาณนึง เราจำเป็นต้องรอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ Good Trade Location นะครับ แล้วเวลาที่ตลาดนั้นอยู่ใน Balance Phase เนี่ย เราสามารถคาดหมายได้ว่าตลาดนั้นจะมีพฤติกรรมเป็น Two Side Market แปลว่าอะไร แปลว่าเมื่อราคานั้นขึ้นไปด้านบนมากพอ เราจะเห็น seller กลับเข้ามา Active แล้วถ้าราคาลงมาด้านล่างมากพอ เราก็จะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ เห็นไหมครับ พอราคาขึ้นไปที่ Initial Resistance Seller กลับเข้ามา Active พอราคาลงมาถึง Initial Support Buyer กลับเข้ามา Active นะครับ เป็นไปตามคอนเซปต์ เพราะฉะนั้นวันนี้ราคายังติดอยู่ใน Balance Area ซึ่ง Balance มาแล้ว เก้า วัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมา Balance อยู่กลาง range เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องรอ Good Trade Location ไม่ว่าจะเป็นที่ Initial Support Balance Area Low นะครับ หรือด้านบน Initial Resistance Zone Value Area High แล้วก็ Balance Area High นะครับ นี่คือ Euro ในขณะที่ Pound Dollar ก็ไม่ได้แตกต่างจากยูโรนะครับ ตลาดนั้นติดอยู่ใน Balance Area แล้วก็ Short Term อยู่ใน Balance Phase แต่ต่างกันตรงที่ Shape ของ Volume Profile นะครับ เมื่อวานนี้ Shape ของ Volume Profile เป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อวานนี้แบบเนี้ยเราเรียกว่า Poor Structure เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ตลาดนั้น Balancing อยู่ใน Poor Structure แบบนี้ มันมีโอกาสสูงมากที่ตลาดนั้นจะเริ่ม fix หรือว่าจะเริ่ม fill Low Volume Node แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนด้วย อยู่ที่ว่าจะมา fill ด้านล่างก่อน หรือจะไป fill ข้างบนก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ราคามา Balancing อยู่ที่แถวนี้ทำให้ตอนนี้ Profile เริ่มอ่ะเห็นไหมครับ ด้านล่างเริ่มดีมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ราคาก็คงจะ Balancing อยู่ในกรอบนี้แหละ ขึ้นอยู่กับว่าราคาจะเริ่มขึ้นไป fill low volume node ด้านบนเมื่อไหร่ แต่น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนื่องจากว่าตลาดนั้นเทรดอยู่ตรงกลาง range ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจำเป็นต้องรอ good trade location โดยถ้าหากว่าราคาเริ่มเบรกขึ้นไปเหนือ เอช วี เอ็น แล้วก็ value area high เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ break value area high ขึ้นไปแล้ว balance อยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อ fill volume ตรงนี้ให้เต็มมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ โอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะยัง balancing อยู่ในกรอบนี้แหละ โดยมีความเป็นไปได้ว่าตลาดนั้นจะขึ้นไปเหนือ เอช วี เอ็น แล้วก็เริ่ม balance ที่บริเวณ low volume node นี้นะครับ นี่คือ pound dollar ทองคำเมื่อวานนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ มา balancing อยู่ในกรอบแคบๆ บริเวณ เอช วี เอ็น เพราะฉะนั้นวันนี้ Market Context ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดนั้นเทรดอยู่ตรงกลาง range แบบนี้ ดีที่สุดเลยควรรอ Good Trade Location นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ Value Area Low Balance Area Low นะครับ ด้านบนก็คือ Value Area High และ Balance Area High Initial Resistance Zone นะครับ จะใช้เป็น reference point ถ้าราคานั้นเบรกขึ้นไปใน Initial Resistance Zone เราน่าจะเห็นตลาดนั้นมุ่งหน้าขึ้นสู่ Good Trade Location ด้านบนนะครับ โอเค นี่คือทองคำ ดาวโจนส์นะครับ เรามี Short Term Bias เป็น Imbalance Up นะครับ เพราะฉะนั้น Buyer Control Market ขึ้นอยู่กับว่า Buyer จะ Aggressive ขนาดไหนนะครับ เมื่อวานนี้ ถ้า Aggressive มาก เราก็น่าจะเห็น Buyer Active ตั้งแต่ Pre-Market Support แต่ถ้า Aggressive น้อย เราก็อาจจะเห็นราคา pullback กลับมาที่ area breakout ก็คือที่ initial support นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นลงมาสู่ initial support buyer กลับเข้ามา active ทันที มาสู่วันนี้ short term ยังเป็น imbalance up อยู่ตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่เหนือ สามสามสองสามศูนย์ นะครับ และด้วยความที่ตลาดนั้น pull back กลับลงมาแล้วสู่ good trade location จากนี้เป็นต้นไปถ้า buyer control market จริง เราควรเห็นราคากลับขึ้นไป test recent high อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ high ของวันที่ ห้า ส่วนจะเบรกขึ้นไปหรือไม่ต้องคงต้องดูนะครับ แต่ถ้ากลับกันราคาเริ่มเบรกลงมาใต้ initial support จะถือเป็น warning sign สำหรับ buyer โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าราคานั้นเบรก สามสามสองสามศูนย์ มีโอกาสสูงมากที่ตลาดนั้นจะ develop กลายเป็น fail breakout pattern นะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ